สวัสดีค่ะ คลิปนี้ที่จะมาจัดกิจกรรมนะคะ ก็จะมาแจ้งด้วยว่ากิจกรรมที่แล้วนะคะ ที่แจกกระดาษโน้ตลีลาคุมานะคะ เราได้ส่งไปแล้วนะคะ แล้วแล้วเราบอกส่งไปนานแล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่า แล้วเราไปบอก ไปรษณีย์นะคะว่า ทำไมยังไม่ส่งไปให้คนนั้นนะคะ อีกนะคะ เราแล้วเขาก็บอกว่า คือเขาอยู่ไกลนะคะ ก็เลยส่งช้าหน่อย เราไม่ได้ส่งแบบพิเศษไปนะคะ เราส่งแบบธรรมดาก็เลย ก็เลยส่งช้าหน่อยนะคะ ต้องขอโทษด้วยเราส่งไปแล้วนะ โอเค กิจกรรมนี้นะคะ เราจะมาแจกสกุชี่โดนัทค่ะ มีแค่รางวัลเดียวนะคะ แต่ ได้ไปคนเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็สิ่งที่เราจะมาแจกก็คือ ตัวนี้เลยค่ะ เย้ ตัวนี้นะคะคือ อันนี้เราเพื่อนเราทำให้นะ เดี๋ยวเราจะเขียนความรู้สึกไว้ด้านในนะคะ นี่ สวยไหม เป็นกระดาษยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็จะแจกเออสกุชี่โดนัทไปด้วยนะคะ สโลนะ ดูให้ดีๆจ้ะ ใกล้ๆดูใกล้ๆ ถ้าได้บีบจริงนะมันนุ่มแล้วก็สโลด้วย นะคะ กติกานะคะ กดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe Channel นี้ เม้นชื่อ ไอ ดี ไลน์ เม้นชื่อ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไม่ต้องเม้นอายุนะ เม้นชื่อ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เอิ่ม เม้นชื่อ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ บอกความรู้สึกมาว่าทำไมอยากได้สกุชี่โดนัทตัวนี้กับ เจ้าตัวกระดาษนี้นะคะ จะได้คนเดียวเท่านั้นนะ จะได้ส่งรางวัลไปเลย คนเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้วันที่สิบแปดใช่ไหมคะ จะบอกว่า ปิด เมื่อ อันนี้ สี่สิบเอ็ด Subscribe แล้วใช่ไหมคะ เราจะปิดเมื่อ ห้าสิบ Subscribe นะคะ แต่ถ้าคนมาเล่นเยอะเราจะ จับเลยก็ได้นะ ถ้าคนมาเล่น เล่นเกิน ถ้าคนมาเล่นเกินประมาณ ประมาณ สามสิบ หรือเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าคนมาเล่นเร็วๆเกินวันนี้นะคะ เราก็จะแบบ จับเลย นะคะ นี่ กับสกุชชี่โดนัทรสมะนาว แล้วก็เจ้าตัวกระดาษนี้นะคะ ใครอยากได้ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ บังเดดบังเดด ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนะกับสกุชชี่โดนัทกับ เจ้าตัวกระดาษ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอย้ำกติกาอีกทีนะคะ กด subscribe คลิปนี้กดไลค์ เอ้ย กดไลค์คลิปนี้กด subscribe Channel นี้ เมนชื่อ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็บอกความรู้สึกว่าทำไมอยากได้ เจ้าตัวนี้กับสกุชชี่โดนัทนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย